อยากเห็นอยากเห็น
เจอแล้วนะคะ
โอ้ยมันป่านี่มันเยอะเนี่ย
มาถึงก็เจอเลยทางเข้า นี่ติดถนนเลย
ปาด ยายพินเหรอ
เขาคอยคืน
พระบอกน่ะลูก
ฮะ ปาด
เจอแล้วนะคะ พระตาดีมากเลย อีกหลุมก่อน นี่อีกดอกหนึ่งอุ้ยขาแน่นมากเลย โอ้โห ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> หาง่าย อุ้ย ปาด โอ้โห มารู้นะ
ถ้าอย่างนี้โอเคใช่ไหม เดินได้ทั้งวันใช่ไหม เป็นไหนดอกนี่
เอาแบตจะหมด ดู งามมากขายังใหญ่เลย ปาด
Ich hab auch einen.
สวย
Ich hab auch einen.
สวยมากๆ เห็ดแครอทนะคะ แบบนี้เห็ดแครอท ตรงกลางมันจะเป็นโพรง มาวินเจอ <laughs> มาวินทำหัวหลุดแล้วลูก ไม่อะ ไม่เป็นไรนะ
Und noch ein Mini.
หนึ่งดอก
Hier sind noch welche. ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้น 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 Und hier noch ein Pilz. Und da sind noch zwei Pilze.
ตรงไหนอีกลูก
ตรงนี้
อ๋อ
Hier noch ein Pilz.
อยู่ใต้นี้
Mama, ich habe noch viele gesehen.
ระวังเหยียบของมามา
Ja, aber ich habe noch viele gesehen.
เนี่ยมันจะเหยียบของมามา
Siehst du ตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้น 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 und ตรงนั้น und ตรงนั้น und ตรงนั้น ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น
โอ้ย
แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้น เยี่ยม nicht gesehen. แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ตรง
หืม
Ich habe noch welche hier, guck. ตรงนี้มีด้วย
ครับ โอ้ย เก็บมันมาก
Ein Stein.
ตรงไหนอีกลูก
Ein Stein. Nein.
ป๊าป๊า
Ich habe viele Pilze gefunden.
เยอะ มาก
Ich habe welche.
ตรงนี้มันเยอะจริงๆ
Noch ein. Mama, ich habe bei dir noch welche. Hier sind 100.
ตรงไหนอีกครับ ลูก
Hier sind noch zwei. Und hier ist noch einer.
มาวินตาดี
Und da sind noch zwei. Ich glaube, es gibt keine mehr.
โอ้ย ป๊าป๊าเยอะจังเลย
Den ist ein bisschen anders.
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน
Ah.
อ้าวตรงนี้ก็มีอีกนี่นา เฮ้ยขาอย่างยาว
Zum Glück habe ich schon gute Augen. Hier ist noch ein riesigen und da ist noch einer. Mama, ich habe noch zwei gefunden.
ขายังใหญ่ ครับ
Mama, krass. Marvin เห็นตรงนี้ Und Wo noch? Wo dann noch? Ah, hier sind noch welche. Ich habe noch zwei.
เพื่อนๆมาดูเห็ดกันค่ะ เห็ดที่นกไปเก็บมานะคะ เป็นป่าใหม่ ป่าใหญ่มากเลย นี่นะคะคือเห็ดผึ้งหวานที่เราได้มาในครั้งนี้ มาโรเนอร์ นี่เห็ดเกาลัดนะคะ นี่กองเบ้อเร่อเลยเนี่ย บางทีก็เยอะเกินไปนะคะ อันนี้ดอกเล็กๆตะมุตะมิ ยิ่งแกงแซ่บเลยนะคะ ชอบแบบนี้มากกว่า เล็กๆ อันนี้ผึ้งแม่มด ดอกเล็กๆ ทำไมนี่ขายาวจังเลย เอ่ย ผึ้งน้อยขายาว เห็นไหมคะ อันนี้เห็ด ผึ้งขาแดง ดอกสวยๆเขาก็มี แต่ว่าสามีนี่เก็บหมดเลยนะ มิชาเอลเก็บหมด อันนี้เขาอยู่เป็นครอบครัวเลย ติดกัน ผึ้งหวาน ขายาวมากแบบขาแบบ ตลกอ่ะอันเนี้ย ต้องดูอันนี้นี่ สุดยอดน่ะ แน่นปัก แล้วก็ไม่มีทากกินเลยนะ สวย เห็นดอกเล็กๆนี่ ดอกเล็กๆก็อยู่ติดกัน ยังอ่อนๆเลยแบบ เขี่ยใบไม้ถึงเจอนะ นี่คือผึ้งขาลาย จอดรถไปปุ๊บเจอเลยสองดอกนี้ นี่สองดอกนี้ จอดรถตรงหน้าป่าก็เจอเลย สองดอกนี้สวยสุดๆ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไปรอบหน้าเราจะถ่ายมาให้ดูใหม่ค่ะ